สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊น้อย ยืนอยู่ที่หจก.สมวยบริการสาขาชุมแสงค่ะ มาพร้อมกับรถสีขาว Hi-Lander สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแนะนำกันเลยว่ารถคันนี้มันเป็นปีไหนรุ่นอะไร สำหรับคันนี้เป็นรถ Isuzu นะคะ ปี 2017 ค่ะ เกียร์ manual เครื่อง 1,900 ซีซีนะคะคันนี้ เราตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander นะคะ ตัวยกสูงค่ะ อันนี้เราชมจากด้านหน้ากันเลยค่ะ อันนี้มาพร้อมกับ คันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างนี้เป็นไฟ daylight ค่ะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ คันนี้มาครบครันค่ะ นี่กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กับสีขาวตัดกันค่อนข้างจะแบบดูได้ลงตัวมากเลยนะคะ ชมกันตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับยางขอบ 16 นะคะ แม็กคู่ตัวสเปคคู่ตัวแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับยางขอบ 16 นะคะ ดอกยางร่องลึกมากค่ะ ยางค่อนข้างใหม่นะคะ ด้านข้างอันนี้เป็นกระจกมองกระจกไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก ด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander Hi-Lander ก็ต้องมีบันได เพราะว่าจะต้องเหยียบบันไดก่อนที่จะขึ้น เดี๋ยวเจ๊น้อยสาธิตเลยดีกว่าว่า ความแข็งแรงของบันไดที่มากับคันนี้ มันแข็งแรงขนาดไหนเป็นแคบเปิดได้ด้วยนะ แคบเปิดได้ข้อดีของแคบเปิดได้ เวลาผู้โดยสารขึ้นลงก็จะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเหยียบบันไดข้างขึ้นไปเลยค่ะเนี่ยดูความแข็งแรงนะคะเจ๊น้อยตัวอย่างใหญ่เลยค่ะเหยียบนี้ก็แข็งแรงไม่ได้ยุบเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาชมข้างในกันเลยค่ะ เข้ามาชมข้างในกันเลย ซูมมาที่หน้าจอเลยค่ะ คีย์รีโมทนะคะเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะคะ แค่เสียบกุญแจเข้าไปนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ เบื้องต้น เราต้อง เนี่ยนะคะ หน้าจอเป็นเรืองแสงแบบนี้เลยค่ะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ซูมมาได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชัดเจนนะคะ สวยงามมากค่ะ ไมล์ก็วิ่งไปได้แค่150,000กว่าๆเองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องเลยดีกว่า แอร์เย็นมากค่ะใครเปิดพัดลมไว้เปิดไว้เต็มที่เลยแอร์แป๊บเดียวเย็นเลยเพราะเปิดพัดลมไว้เต็มที่ โอเค เดี๋ยวเราดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ช่องเก็บของด้านบนแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใส่ของเล็กๆน้อยๆค่ะใส่ของเล็กๆน้อยๆนะถ้าไม่ใช้ก็ปิดเลยค่ะก็เนียนๆเลยนะคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ค่ะ เปิดเลย อันนี้เป็นช่องเก็บของนะคะ ทางด้านบนด้านล่าง มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลยค่ะ ที่วางแก้วน้ำจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ สองฝั่ง ส่วนกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ปรับด้วยไฟฟ้า แผงประตูข้างก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำแบบนี้เลยค่ะ ดีไซน์มาได้ลงตัวมากนะคะ ลำโพงอยู่ตรงนี้ ดีไซน์มาได้ลงตัวมากค่ะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวล6เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวล6เกียร์นะคะคันนี้ เนี่ยความทำไม Hi-Lander ต้องมีบันไดข้างมันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาขึ้นลงต้องเหยียบบันไดนะคะ เพราะว่าเพื่อความสะดวกในการขึ้นลง อันนี้มาพร้อมกับเบาะผ้าคู่ตัวแบบนี้เลยนะคะ ทางร้านเราได้ทำความสะอาดซักทำความสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็หุ้มไว้อย่างดีนะคะ เพื่อไม่ให้เปื้อน นี่ค่ะ ของเราจะเน้นมากนะคะ เรื่องทำความสะอาดรถที่เข้ามาในร้านทุกคันต้องผ่านการทำความสะอาดก่อนทุกครั้งก่อนที่จะจอดขายนะคะ อันนี้เป็นหัวใจหลักของร้านเราค่ะ นอกเหนือจากการซื้อรถที่เลือกโครงสร้างที่ไม่ชนลึกไม่เคยคว่ำแล้ว เสียงเครื่องเดินเรียบแล้ว ก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดอีกเป็นหัวใจหลักของร้านเราหจก.สมวยบริการค่ะ เดี๋ยวเราซูมไปชมด้านห้องผู้โดยสารนะโดนช่วงแคปนะคะ ที่เจ๊น้อยสตาร์ทเครื่องแป๊บเดียวนี่แอร์เย็นมากเลยนะคะเนี่ย รถเรานี่แอร์ต้องเย็นเครื่องเสียงต้องดังค่ะ มาครบพร้อมใช้ค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นแค่เปิดได้นะคะ สะดวกสบายมากเป็นตัว Hi-Lander นะคะคันนี้มาพร้อมกับแม็กคู่ตัวแบบนี้เลยค่ะยางดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สีขาวด้วยนะคะคันนี้ ร่องละ ยางจะดอกใหญ่ร่องลึกมากค่ะ ใช้งานน้อยมากค่ะยางคันนี้ใช้ได้อีกนานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายค่ะฝาท้ายแบบนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max มาพร้อมกับ กันชนท้ายแบบนี้เลยค่ะ แต่งมาได้แมทลงตัวมากแล้วนะคะ เป็นกันชนคู่ตัวแบบนี้เลยค่ะ ฝามือจับด้านท้ายนี่ก็เป็นโครเมียมนะคะ เพื่อมองคู่กับสีขาวแบบนี้แล้วมันก็ดูแบบ ดูเด่นสะดุดตามากเลยนะคะคันนี้ อันนี้ก็คือแม็กไลเนอร์ค่ะ เอี่ยมสะอาดเรียบร้อยนะคะร่องรอยขูดเขียนน้อยมากค่ะ ถือว่าใช้งานไม่สมบุกสมบันนะคะ ยังเอี่ยม สภาพ เต็ม10เจ๊น้อยให้9เลยนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์ก็คือร่องรอยหาได้น้อยมากค่ะ น่าจะใช้งานค่อนข้างน้อยอะค่ะ คันนี้แค่มองด้านท้ายก็สวยแล้วนะคะ สวยมากค่ะ มองเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะนี่ไฟสีแดงก็เข้ากับเสื้อสีแดงเจ๊น้อยเลยเนี่ยมาตามมาค่ะ เราชมด้านมารอบคันแล้ว แล้วตอนนี้ก็มาถึงด้านข้าง เดี๋ยวเรามาชมฝั่งข้างฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะตะกี้เราชมฝั่งมีพวงมาลัยข้างคนขับมาแล้ว มาชมฝั่งซ้ายฝั่งหลังกันบ้างค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็จะชมรถกันไปด้วย ฟังเสียงเครื่องกันไปด้วยเนาะวันนี้ Highlander คืออะไร Highlander คือตัวยกสูงค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว Isuzu Highlander ก็คือตัวยกสูงนะคะ คันนี้มาค่อนข้างครบคันนะคะ สังเกตคือไฟ daylight เนี่ย daylight นะคะ แค่สตาร์ทเสียง สตาร์ทเครื่องก็ติดแล้วนะคะ daylight ต่อไปเราจะชมห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องก่อนเลยค่ะ ห้องเครื่องของเราจะเอี่ยมสะอาดไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ อันนี้เป็นหัวใจหลักของเรานะคะ ก็คือต้องเลือกรถของเรา เครื่องต้องดี โครงสร้างดี อันนี้คือหัวใจหลักในการเลือกรถของหจก.สมวยบริการนะคะ เสียงเครื่องก็เดินเรียบดีนะคะ อันนี้เราก็จะดูให้ค่อนข้างละเอียดนะคะ อันนี้คือเพจก็ยังเดิมๆนะคะ น็อตทุกตัวยังอยู่เดิมอยู่นะคะ นี่ น็อตคานเดิมค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันรอบๆค่ะ ดูให้เรียบร้อย ดูให้นาน คันนี้สภาพค่อนข้างใหม่มากนะคะ สภาพเต็ม10เจ๊น้อยให้เต็ม10ไม่หักเลยนะคะคันนี้นี่ยังดูใหม่มากเลยค่ะ ฝากระโปรงนี่นะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบค่ะ เมื่อเราฟังเสียงเครื่องกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเจ๊น้อยปิด ขออนุญาตปิดเสียงเครื่องก่อน ชมห้องเครื่องกันเรียบร้อยแล้ว ปิดห้องเครื่องปิดฝากระโปรงก่อนค่ะ อันนี้แบบนี้ปิด ยังไม่สนิทนะคะ ขออนุญาตนะคะ การปิดฝากระโปรง การปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องนะคะทำแบบนี้นะคะทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตรงนี้จะยุบนะคะ แบบนี้ค่ะ คือวิธีการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้อง สำหรับรถคันนี้เป็น Isuzu ปี 2017 เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้เป็นตัว Highlander เครื่อง 1,900 ซีซีค่ะ มาพร้อมกับ สีขาวสวยๆแต่งโครเมียมคือทุกอย่าง match ลงตัวมากสวยมาก มีไฟตัดหมอก daylight คือค่อนข้างครบครันนะคะคันนี้ แล้วก็สวยมากค่ะคันนี้ ยางก็ดอกลึกพร้อมแม็กคู่ตัว สำหรับคันนี้เจ๊น้อยเต็ม10ไม่หักเลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้เจ๊น้อยเปิดราคาเพียง 420,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามเจ๊น้อยได้ที่เบอร์ 065-7854949 นะคะ ลูกของเรานั้น หรือถ้าใครอยากจะติดต่อเฮียหมวย ก็ติดต่อเฮียหมวยได้ ใครสะดวกจะคุยกับเฮียหมวยก็คุยกับเฮียหมวย อยากคุยกับเจ๊น้อยก็คุยกับเจ๊น้อย คือตามใจลูกค้าเลยค่ะ และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย สามารถซื้อรถกับเราได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน เรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีกันถึงบ้านกันไปเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเจ๊น้อยขอขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจออกรถกับเจ๊น้อย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจังหวัดระยอง จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย นครศรีธรรมราช และอีกหลาย ๆ จังหวัดที่เจ๊น้อยอาจจะพูดยังไม่ถึง แต่ต้องขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจออกรถกับเราหจก.สมวยบริการ สุดท้ายนี้ และท้ายสุด ฝากติดตามช่อง YouTube เจหจก.สมวยบริการเจ๊น้อย และ Facebook TikTok ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ